วันนี้ก็พามาดัดแชสซีกันอีกแล้วนะครับ เป็นหน้าที่หลักของผมเลยนะครับ คันนี้ก็เป็น ดีแม็ก ตัว สองพันแปด นะครับ ชนเข้าล้อมานะครับ โดนล้อเต็มๆเลย มีปีกนกบนบิด ปีกนกล่างบิด คอม้าบิดนะครับ ดุมล้อนี่ก็รูดไปเลย น็อตหายไปเลยรูดไปเลยนะครับ ก็ จะมาพับตรงหลัง เบ้าโช้คนะครับ ซึ่งเป็นที่ประจำของเขาเลยตรงนี้แชสซีรุ่นนี้นะครับ ก็จะมาพับบริเวณนี้หมดนะครับ ทุกคันนะครับ ไม่ว่าจะชน เข้าล้อชนเข้าหัวแชสซีนะครับ นี่บริเวณหน้าคานเกียร์ตรงนี้นะครับ ก็จะพับเหมือนกันนะครับ ถึงบริเวณนี้จะเป็นช่วงที่ใหญ่ที่สุดก็จะพับเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเขา เจาะรูไว้แล้วเขาก็ลบเหลี่ยมเพื่อบังคับให้มันยุบตัวบริเวณนี้นะครับ ก็ยุบเข้าไปพอสมควรเลย บุบเข้าไปพอสมควรเลย นะครับ การดัดแชสซีรุ่นนี้นะครับ ไม่ไม่ถือว่ายากนะครับ ถึงว่าจะยุบขนาดนี้ก็ไม่ถือว่ายากนะครับ เพราะว่ามันไม่มีซับในด้านในนะครับ การดัดการดันด้วยไฮดรอลิกเนี่ยก็จะทำง่ายนะครับ มันไม่แข็งเยอะนะครับ คลิปนี้ก็อยากให้น้องๆที่เริ่มทำงานหนักเริ่มดัดแชสซีนะครับ อยากให้ตั้งใจดูนะครับ เพราะว่าคลิปนี้ก็มีเทคนิคดีๆ มีความรู้ดีๆมาฝากกัน หรือว่าเพื่อนช่างทั้งหลายที่ยังจับต้นชนปลายไม่ถูกก็อยากให้ดูนะครับ ก็อย่าถือว่าสอนกันเลยนะครับ ถือว่าเรามาแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับ สำหรับ ดีแม็ก รุ่นนี้ชนเข้าล้อยุบตัวแบบนี้นะครับ เทคนิคของผมเนี่ยก็จะมีหน้าแปลนเหล็กอยู่หนึ่งอันนะครับ เพื่อดันหน้าแปลนเหล็กตัวเนี้ยนะครับ ไปหา คอม้านะครับ โดยการเชื่อมหน้าแปลนเหล็กตัวนี้ให้ติดกับตัวแชสซีนะครับ คือพูดง่ายๆดันกับตัวมันเองนะครับ ไปหาคอม้านะครับ ก่อนอื่นเราจะต้องรู้ก่อนว่าหัวแชสซีเนี่ยมันมุดลงหรือเชิดขึ้นนะครับ ถ้ามันมุดลงนะครับ เราก็เชื่อมหน้าแปลนเหล็กตัวนี้ให้อยู่ในด้านล่างนะครับ แล้วก็ดันไปหาคอม้านะครับ หรือถ้าหัวแชสซีเนี่ย มันเชิดขึ้นนะครับ เราก็เชื่อมหน้าแปลนเหล็กตัวนี้ให้อยู่ด้านบนนะครับ แล้วก็ดันไปหาคอม้านะครับ เพราะว่าคอม้าพวกเนี้ยเราเปลี่ยนอยู่แล้วนะครับ ช่วงล่างพวกนี้เปลี่ยนหมดเลย เราก็ใช้เป็นประโยชน์นะครับ คือพูดง่ายมันชนเข้ามาเราก็ดันออกไปก็แค่นั้นนะครับ แต่ว่าเราดันให้ถูกจุดนะครับ นี่ผมก็จะเชื่อมหน้าแปลนเหล็กตัวนี้ก่อนนะครับ ให้มันติดกับตัวแชสซีนะครับ คันนี้เนี่ยนะครับหัวมันเชิดขึ้น ผมก็ดันจากด้านบนนะครับ พยายามให้มันอยู่หลังคานเกียร์นะครับ เพราะว่าช่วงคอช่วงนี้มันจะยุบตัวมันจะงอทุกคันนะครับ เวลาชน เข้าล้อนะครับ หรือเข้าหัวแชสซีเพราะฉะนั้นถ้าเราเชื่อมที่ช่วงที่มันเกิดอุบัติเหตุช่วงที่มันยุบตัวเนี่ยมันอาจจะออกไม่หมดนะครับ ก็คือเท่ากับเราไปเพิ่มความแข็งให้ตัวแชสซีนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเชื่อม หน้าแปลนเหล็กตัวเนี้ยให้อยู่หลังคานเกียร์ไว้นะครับ เพื่อจะได้ดันไปหาคอม้าในมุมที่ถูกต้องนะครับ ให้ลองสังเกตนะครับ ปีกนกจะต้องอยู่ในแนวระนาบนะครับ ลองสังเกตดูนะครับ ผมจะมัดโซ่ปีกนกล่างไว้ กับเบ้าโช้คนะครับ เพื่อไม่ให้มันเคลื่อนที่นะครับ ไม่ให้มันสูงหรือต่ำนะครับ จะต้องอยู่ในแนวระนาบเท่านั้นนะครับ แล้วก็เริ่มเผาไฟได้เลยนะครับ การเผาไฟนะครับ อย่าเผาให้มันร้อนจนเกินไปนะครับ เผาให้มันเริ่มแดงนะครับ นี่ผมจะเผาไม่แดงเลย สังเกตดูให้มันแค่เริ่มนะครับ แค่เริ่มแดงนะครับ เพราะว่าถ้าเราเผาเยอะเผาเหล็กแดง อารามแบบเนี้ยเหล็กมันจะอ่อนตัวเยอะนะครับ เราไม่สามารถควบคุมทิศทางแชสซีได้นะครับ ถึงเราจะดันไฮดรอลิกหรือเราจะจัดการมันในมุมที่ถูกต้องนะครับ แชสซีเนี่ยอาจจะเพี้ยนไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่ง หรือหลายทิศทางก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องมาตามเก็บงานเยอะนะครับ เราจึงเผาไฟ ให้ครอบคลุม บริเวณที่ยุบตัวให้มากที่สุดนะครับ ถ้าหากความร้อนไม่ทั่วถึงบริเวณที่เกิดอุบัติเหตุนะครับ แชสซีเนี่ยมันจะเข้ารูปเดิมเข้าทรงเดิมยากนะครับ มันจะรูปทรงจะจะจะแปลกตาไปเลยนะครับ เราต้องสังเกตอาการนี้ด้วยนะครับ เวลาเราเผาไฟนะครับ เพราะว่าโอกาสที่มันจะขึ้นรูปมาเหมือนเดิมก็จะยากนะครับ ถ้าการกระจายความร้อนไม่ทั่วถึงนะครับ อันนี้ก็ต้องใช้ประสบการณ์นะครับ ต้องมีประสบการณ์สักหน่อยนะครับ ในการเผาไฟนะครับ เพราะว่า มันเป็นหนึ่งนะครับหนึ่งในเทคนิคการดัดแชสซีเลยนะครับ การเผาไฟเนี่ยไม่ใช่ว่าจะเผาไว้ร้อนอย่างเดียวไม่ได้นะครับ จะต้อง ใช้เวลาใช้ทักษะเหมือนกันนะครับ ลองสังเกตดูนะครับ บริเวณหน้าคานเกียร์ตรงเนี้ยที่กำลังเผาอยู่นะครับ พวกสันพวกเหลี่ยมที่มันยุบบริเวณเนี้ยก็เริ่มขึ้นมาแล้วนะครับ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องเผาไฟให้มันแดงอารามนะครับ ถ้าเราดันในมุมที่ถูกต้องนะครับ ปกติแถวนี้ตอนที่แรกจะสังเกตได้ว่ามันจะเบนมันจะยุบตัวไปเลยนะครับ แล้วก็การขึ้นด้วยไฮดรอลิกนะครับ การขึ้นไฮดรอลิกการปั๊มไฮดรอลิกเนี่ยเราจะค่อยๆปั๊มไปนะครับ ค่อยๆโยกครั้งสองครั้งครั้งสองครั้งให้มันออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ ไม่ต้องขึ้น ไม่ต้องปั๊มทีเดียวกะว่าให้ออกไปหลายเซนเลยไม่ได้นะครับ ว่าเหล็กอาจจะยืดไปในทิศทางที่เราไม่ต้องการก็ได้นะครับ นี่ตอนนี้ก็เริ่มใกล้เคียงความจริงแล้วนะครับ สังเกตดูนะครับ ผมจะใช้ไฮดรอลิกแค่อันเดียวนะครับ ก็สามารถดัดแชสซีรุ่นนี้ออกมาได้เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ โดยที่ว่ามุมทะแยงต่างๆที่มันเพี้ยนอยู่ประมาณสามเซนมันก็กลับมาเหมือนเดิม โดยที่เราไม่ต้องไปดันมุมทะแยงเลยนะครับ ถ้ามุมทะแยงเพี้ยนเกินสามเซนเราอาจจะต้องช่วยสักหน่อยนะครับ ช่วยดันทะแยงสักหน่อย แต่ถ้าต่ำกว่าสามเซนเนี่ยไม่ต้องช่วยเลยนะครับสำหรับการดัน ไฮดรอลิกกับตัวมันเองไปหาคอม้าสำหรับรถที่เกิดอุบัติเหตุแบบนี้นะครับ นี่ออกมาก็เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับที่เหลือก็จะเป็นการเก็บงานเล็กๆน้อยๆทั่วไปนะครับ กรณีแบบนี้ถ้าเราดันไฮดรอลิกในมุมที่ถูกต้องแล้วก็เผาไฟองศาพอดีความร้อนพอดีนะครับ ส่วนที่บุบที่มันยุบเข้าไปเนี่ยมันก็จะออกมาง่ายนะครับแล้วก็ออกมาสวยนะครับโดยที่เราไม่ต้องไปผ่าเพื่อเคาะ ส่วนที่บุบออกมานะครับจะสังเกตได้ว่าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยผมไม่ไปยุ่งอะไรกับมันเลยนะครับ ไม่มีร่องรอยการดันจากอีกฝั่งนู้นมาฝั่งนี้นะครับดันแค่จุดเดียวเองนะครับ มันก็ออกมาเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ บริเวณที่ยุบตัวหลังเบ้าโช้คก็ไม่ต้องผ่าเลยนะครับมันก็ออกมาหมดเลยนะครับปกติจะต้องผ่ามาเคาะกันนะครับบริเวณหลังเบ้าโช้คตรงนี้นะครับ ตอนนี้แชสซีเนี่ยในมุมต่างๆเนี่ยก็ได้หมดแล้วนะครับสูงต่ำก็ได้แล้วนะครับเพราะว่าหัวแชสซีเนี่ยมันเชิดขึ้นผมก็ดันจากด้านบนนะครับนี่ พวกปีกนกพวกนี้นะครับมันก็จะช่วยเราดัน ส่วนที่มันพาเข้าไปตอนทีแรกเนี่ยครับมันก็จะพาออกมาเองนะครับเพราะว่าปีกนกพวกนี้มันแข็งนะครับ เราก็ใช้ให้มันเป็นประโยชน์ได้นะครับไม่ต้องไปถอดออกนะครับแล้วก็อย่าลืมปลดคานตัวนี้นะครับนี่คานใต้เครื่องตัวนี้มันจะยึดน็อตไว้นะครับเราก็ต้องปลดออกนะครับเพื่อไม่ให้แชสซีมันแข็งนะครับ ที่เหลือก็จะมาเก็บงานด้านหน้านะครับเนื่องจากมัน ยุบมันยุบนะครับนิดนึงตอนที่มันเกิดอุบัติเหตุนะครับเพราะว่าเกิดจากการบิดตัวนะครับเราก็ดันออกมานะครับประมาณหนึ่งเซนนะครับก็ไม่เยอะบริเวณนี้นะครับ หนึ่งเซนก็แป๊บเดียวนะครับ ลองสังเกต ขี้เถ้าได้นะครับนี่ขี้เถ้าเวลาเราเผาไฟเนี่ยถ้าเราเผาไม่แรงเนี่ยไฟไม่แรงจัดขี้เถ้าสีขาวๆนะครับเป็นขี้เถ้าของสีเนี่ยก็ยังอยู่นะครับ อันนี้เป็นหูยึดเหล็กพวงมาลัยนะครับหูยึดเหล็กพวงมาลัยก็บิดนะครับก็บิดชัดเจนเลยนะครับ ด้านในก็ฉีกขาดนะครับเราก็จะต้องเปิด ขวาครอบน็อตตัวนี้ออกมาก่อนนะครับเพื่อเชื่อมด้านในนะครับ มันบิดไปทางขวาเราก็ดึงมาทางซ้ายนะครับก็ไม่มีอะไรนะครับหาหูตัวนี้นะครับแต่ว่าต้องเผาไฟช่วยนิดนึงแล้วก็ต้องเผาแบบแรงๆหน่อยนะครับ ขาตัวนี้มันหนา มันจำเป็นต้องเผาแรงๆจำเป็นต้องเผาให้ร้อนจัดไม่งั้นไม่ไม่มานะครับแล้วก็มันเป็นช่วงสั้นเพราะว่ามันหนาแล้วก็มันเป็นขาแบบสั้นถ้าเหล็กหนาแล้วก็สั้นเนี่ยความแข็งมันก็จะเยอะนะครับก็จำเป็นต้องเผาไฟให้แดงนะครับบริเวณนี้ไม่งั้นไม่มานะครับไม่ออกเลยบริเวณนี้ ก็จะต้องเผาให้แรงๆหน่อยตอนนี้ก็ตรงแล้วนะครับนี่มาแล้วตรงแล้วนะครับ แล้วก็หาเหล็กตรงๆมาหนึ่งอันนะครับ หาเหล็กตรงๆมาหนึ่งอันตั้งบนหน้าเปลนด้านบนเลยเพื่อจับระดับนะครับ เวลาเรา ใส่แร็กพวงมาลัยมันจะได้ใส่ง่ายนะครับ นี่ให้มันเสมอกับเจสซีนะครับ มันจะต้องอยู่ในแนวระนาบเดียวกับเจสซีนะครับ แล้วก็มาดึงหูปีกนกหลังนะครับ หูปีกนกหลังนี่ก็บิดอยู่ถอยหลังอยู่นะครับ บริเวณนี้ก็เป็นเหล็กหนาเหมือนกันนะครับ ก็จำเป็นต้องเผาไฟให้มันแรงๆหน่อยบริเวณนี้ไม่งั้นไม่มาดึงยังไงก็ไม่มาอาจจะ เกิดอุบัติเหตุเสียหายโซ่ขาดอะไรได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็จำเป็นต้องเผาไฟแรงๆเพื่อให้มันออกง่ายๆนะครับ อันนี้เป็นหูด้านหน้านะครับ หูด้านหน้าก็ถอยหลังไปนะครับ เพราะว่าปีกนกเนี่ยมันดึงเข้าไปหมดเลยนะครับ ก็มันเข้าไปเราก็ดึงออกมา ก็ไม่มีอะไรไม่ต้องไปคิดมากนะครับ งานถือว่าไม่ยากสำหรับ ดีแม็ก รุ่นนี้นะครับ ด้านหน้านี่ไม่เยอะนะครับ ก็ไม่ต้องเผาไฟนะครับ ก็ดึงแล้วก็เคาะบริเวณสันบริเวณเหลี่ยมที่มันแข็งอยู่เนี่ยนะครับ ให้ออกมานะครับ แล้วก็มาถึง ด้าน หลังเบ้าโช้คบริเวณที่มันยุบตัวตอนที่แรกนะครับ บริเวณเนี้ยมันก็จะมีตกค้างอยู่เล็กน้อยนะครับ ซึ่งเหล็กหนาๆเนี่ยจะให้มันออกมาแบบ เรียบสนิทแบนเรียบสนิทเหมือนเดิมเนี่ยเป็นไปไม่ได้นะครับ ถ้ามันยุบเข้าไปเยอะเราก็จะต้องผ่าจากด้านในแล้วก็เคาะออกมานะครับ หรือเชื่อม กับตัวดึงกับด้านนอกนะครับ เชื่อมตัวดึงด้านนอกแล้วก็ดึงออกมานะครับ แต่เทคนิคของผมเนี่ยผมจะไม่เชื่อมดึงนะครับ ผมจะเชื่อมแล้วตีนะครับ ลองสังเกตนะครับ ผมจะมีเหล็กอยู่หนึ่งอันหนาประมาณเก้ามิลสิบมิลกว้างประมาณ สามจุดห้า นิ้วคูณเจ็ดนิ้วนะครับ แล้วก็เชื่อมที่มุมด้านบนให้ตรงกับรอยที่บุบนะครับ แล้วก็ใช้ค้อนตัวใหญ่เลยค้อนปอนตีลงมาเลยนะครับ จะต้องเป็นค้อนตัวใหญ่นะครับค้อนตัวยิ่งใหญ่ยิ่งดีนะครับ แล้วก็เชื่อมให้ตรงบริเวณที่บุบนะครับ มันก็จะมา งัดกับด้านล่างบริเวณที่เป็นซับในตัวหนาๆด้านล่างเชสซีนะครับ ต้องลองสังเกตดูนะครับ เดี๋ยวลองสังเกตดูนะครับ นี่เชื่อมติดแล้วนะครับ แล้วก็เคาะหนึ่งเคาะสองนะครับ แค่สองครั้งเห็นไหมครับ ไม่ต้องไปดึงให้เสียเวลานะครับ เคาะแค่สองครั้งนะครับ นี่รอยบุบที่มันเป็นสันบุบลงไปทีแรกนะครับ เป็นร่องลงไปทีแรกเนี่ยก็เริ่มขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วเราก็ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ เราไม่ต้องผ่าเลยนะครับ แล้วก็ไม่ต้องดึงด้วยนะครับ เทคนิคแบบนี้แล้วก็เร็วด้วยนะครับทำงานได้เร็ว เชื่อมไม่ติดบริเวณที่มันยุบตัวที่เป็นร่องลงไปนะครับ นี่เชื่อมไม่ติดเลยนะครับ แล้วก็เคาะลงไปเลย หนึ่ง สอง เห็นไหมครับ แค่นี้เองนะครับ มันก็ออกมาแล้วนะครับ นี่มันก็ออกมาแล้ว เกือบหมดเลยนะครับ เราก็ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ มันบุบตรงไหนเราก็เชื่อมงัดตรงนั้นนะครับ สังเกตด้านล่างนะครับเวลาเราเคาะด้านบนเนี่ยด้านล่างก็จะมางัดกับ แชสซีด้านมุมล่างนะครับ ซึ่งเป็นเหล็กหนานะครับ แต่ถ้าเหล็กบางๆเนี่ยเราต้องรองนะครับ นี่เคาะหนึ่งสองอันนี้ขาดพอดีแล้วก็มันก็ออกพอดีเลยนะครับ เห็นไหมครับ ร่องที่มันบุบลงไปก็ขึ้นมาหมดแล้วนะครับ เราก็จะต้องไล่ไปเรื่อยๆนะครับมีด้านล่างนิดนึงก็จะไล่มาเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็จะ ขยับมาด้านหลังนิดนึงนะครับมันก็ไม่มีเหล็กหนามารองนะครับเราก็จะต้องใส่เข้าไปเองนะครับเพื่อไม่ให้เชสซีด้านล่างเนี่ยมันบุบมันยุบลงไปเวลาเราเคาะนะครับ เราก็ใช้เหล็กหนาสักสามมิลก็ได้นะครับมารองไว้นะครับ รองที่สันที่เหลี่ยมของตัวเชสซีด้านล่างนะครับ เพื่อกันมันบุบนะครับเวลาเราเคาะนะครับ พยายามเชื่อมให้ให้อยู่ในครั้งเดียวนะครับงานจะได้เร็วนะครับ นี่เชื่อมเสร็จแล้วก็เคาะลงไปเลยนะครับ หนึ่งสองนี่ แค่นี้ก็ออกนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวเราก็ปั่นหน้าหน้าเชสซีตัวนี้นิดหน่อยนะครับเพราะว่ามันเป็นหน้าโชว์บริเวณนี้แล้วก็พ่นกันสนิมได้เลยนะครับ สามารถพ่นกันสนิมได้เลย ไม่ต้องไปโป๊ไปเก็บนะครับแต่ว่าต้องขัดหน้านิดนึงขัดรอยเชื่อมพวกสะเก็ดไฟพวก รอยตามดออกตรงนี้นะครับแล้วก็พ่นกันสนิมก็สวยแล้วนะครับ ไม่ต้องไปโป๊เก็บอะไรมันนะครับเพราะว่าบริเวณที่แต่เนี้ยมันจะมีน้ำมันนะครับ โป๊ก็ไม่ค่อยอยู่นะครับ กันสนิมจะแน่นอนกว่านะครับอันนี้ก็มาวัดเชสซีให้ดูกันนะครับสองฝั่งเลยนะครับ ว่ามันยืดออกมาเท่ากันแล้วนะครับเป๊ะเลยนะครับลองดูนะครับ นี่ ยืดออกมาเท่ากันแล้วเราก็งานก็ถือว่า เสร็จแล้วนะครับ วัดตะเยงกันนะครับ วัดตะเยงด้านหลัง วัดตะเยงด้านหลังให้ดูกันเลยนะครับเป๊ะเลยนะครับ ลองสังเกตตัวเลขนะครับกับขอบรูนะครับให้สังเกตที่ขอบรูหน้าหรือขอบรูหลังก็ได้นะครับ วัดในตำแหน่งรูที่มีเหมือนกันทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ นี่ลองสังเกตตัวเลขนะครับเป๊ะเลยนะครับเท่ากันแล้วนะครับสองข้างเลยนะครับ แล้วก็เรามาดัดบิดกันต่อนะครับเพราะว่ารถชนขนาดนี้ก็บิดทุกคันนะครับ เราก็ใช้เหล็กสามอันนะครับเหล็กตรงๆสามอันมาตั้งตรงกลางนะครับข้างหน้าและข้างข้างหลังนะครับแล้วเราก็มาเล็งเลยนะครับว่าเหล็กสามเส้นเนี่ยอยู่ในแนวระนาบเดียวกันหรือไม่นะครับ กรณีคันนี้นะครับหัวแชสซีเนี่ยด้านซ้ายมันมุดลงนะครับถ้ามันมุดลงอย่างนี้นะครับ เราก็ขึ้นแม่แรงด้านซ้ายเลยหน้าซ้ายแล้วก็หลังขวานะครับแล้วก็มัดโซ่หลังซ้ายหน้าขวานะครับ แล้วก็ขึ้นแม่แรงไปเลยนะครับการขึ้นแม่แรงดัดบิดแบบนี้นะครับก็ต้องใช้ประสบการณ์นะครับว่ารถรุ่นไหนมันแข็งมากแข็งน้อยแค่ไหนการจะขึ้นให้มัน เลยจุด ที่มันพอดีเนี่ยมากแค่ไหนนะครับมันต้องใช้ประสบการณ์นะครับถ้าขึ้นเลยไปเยอะเนี่ยมันอาจจะ พ้นอาจจะเลยไปได้นะครับหรือถ้าขึ้นน้อยไปมันมันอาจจะคืนตัวแล้วมันหมดเลยก็ได้นะครับมันอาจจะกลับมาตำแหน่งเดิมนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็ต้องใช้ประสบการณ์นะครับ นี่แต่ว่า ดีแม็ก รุ่นนี้ไม่ต้องขึ้นให้ให้มันเยอะนะครับไม่ต้องขึ้นให้เลยเยอะนะครับเพราะว่ามันไม่แข็งมากรุ่นนี้นะครับ นี่ก็ขึ้นบริเวณที่แข็งที่สุดนะครับ อย่างพวกหูแหนบพวกนี้นะครับถ้าเราขึ้นแม่แรงบริเวณที่มันไม่มีซับในนะครับก็ต้องหาเหล็กมาเหล็กมารองนะครับเพื่อกันไม่ให้แชสซีเนี่ยมันบุบนะครับ เรามาสังเกตกันอีกครั้งนะครับปล่อยแม่แรงแล้วตอนนี้นะครับ ตอนนี้ก็ใกล้เคียงแล้วนะครับ ถือว่าได้แล้วนะครับเหล็กอยู่ในแนวระนาบเดียวกันหมดแล้วนะครับเหล็กสามเส้นเนี่ยนะครับ ด้านหน้าด้านกลางนะครับด้านท้ายนะครับ อยู่ในแนวระดับเดียวกันหมดแล้วมาให้เล็งด้านหลังอีกทีนะครับลองดูนะครับเล็งจากด้านหลังนะครับ เหล็กสามเส้นเนี่ยอยู่แนวระนาบเดียวกันหมดแล้วนะครับนี่เป๊ะเลยนะครับ ไม่มีเหล็กอันไหนสูงกว่าหรือต่ำกว่านะครับไม่ต้องไปใช้ระดับน้ำนะครับแชสซีมันจะได้ระดับกับตัวมันเองนะครับ นี่เราก็มา ลองปีกนกกันนะครับ ปีกนกคันนี้ก็ประกันให้เป็นของเทียมนะครับ เรามาสังเกตของเทียมกันดูนะครับนี่น็อตก็ไม่เหมือนกันแล้วนะครับอย่าเห็นว่าน็อตตัวใหญ่แล้วมันจะแข็งแรงนะครับมันใหญ่แค่หัวนะครับ ตัวมันเท่ากันนะครับ ทำมาหลอกไว้อย่างเงี้ยนะครับ ด้านในตัวมันเท่ากันนะครับแต่หัวมันใหญ่นะครับ ที่สำคัญนะครับปีกนกของเทียมเรามาดูนะครับ ตรงขาปีกนกสองข้างเนี่ยนะครับมันก็จะมี ซับในมีเหล็กมาดามไว้นะครับลองสังเกตนะครับลองสังเกตของแท้นะครับซับในเนี่ยจะดามดามยาวมาถึงขาของลูกหมากเลยนะครับสองข้างเลยนะครับ เหล็กซับในดามมาถึงขาลูกหมากสองข้างเลย ของแท้นะครับแต่ของเทียมลองสังเกตดูนะครับของเทียมเนี่ยเขาจะดามมาไม่ถึงนะครับ จะเว้นช่องว่างไว้ประมาณหนึ่งนิ้ว หรือว่าเกินหนึ่งนิ้วนะครับ เท่าที่สังเกตน่าจะเกินหนึ่งนิ้วเว้นช่องว่างไว้นะครับซึ่งแบบนี้เนี่ยความแข็งแรงนี่ก็ลดลงไปแน่นอนนะครับแต่ของแท้เนี่ยของแท้ของเดิมเนี่ยจะดามเข้ามาถึงขาลูกหมากเลยลองสังเกตดูนะครับ ดามยาวเข้ามาเลยนะครับนี่จนถึงขาลูกหมากเลยนะครับความแข็งแรงนี่มากกว่าแน่นอนนะครับ อันนี้ของเทียมนะครับสีดำเนี่ยสีดำเนี่ยของเทียมนะครับดามเข้ามานิดเดียวนะครับความแข็งแรงก็หายไป สิบเปอร์เซ็นต์ นี่มีแน่นอนนะครับ มาดูปีกนกล่างของเทียมเทียบกับของแท้กันบ้างนะครับนี่ อันสีดำเนี่ยเป็นของใหม่นะครับของใหม่แต่ว่าเป็นของเทียมนะครับ ลองสังเกตกันดูนะครับ นี่อันนี้เป็นหูยึดลูกหมากปลายกันโคลงนะครับ ของแท้เนี่ยจะหนามากเหล็กตัวนี้นะครับแต่ของเทียมเนี่ยจะบางกว่าลองดูนะครับเห็นไหมครับเห็นชัดเลยนะครับว่ามันบางกว่าแล้วก็หูโช้คนะครับหูโช้คของแท้นะครับจะเป็นเหล็กหนานะครับของเทียมนี่ก็จะบางนะครับ เห็นไหมครับของเทียมกับของแท้เนี่ยความแตกต่างเนี่ยก็จะเห็นได้ชัดแล้วก็ความแข็งแรงเนี่ยหายไป สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่มีแน่นอนนะครับ อันนี้ก็ให้ดูคร่าวๆนะครับให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวก็มาพ่นสีกันต่อเลยนะครับนี่ พ่นสีแชสซีนะครับก่อนจะพ่นสีสำหรับผมนี่ผมจะไล่ความชื้นให้ทุกคันเลยนะครับ บริเวณที่เผาไฟเนี่ยนะครับจะได้อายุของแชสซีเนี่ยจะยืดยาวหน่อยนะครับ การขึ้นสนิมก็จะช้าหน่อยนะครับการเผาเราจะต้องเผาไฟไล่ความชื้นนะครับ แชสซีเนี่ยถ้าเรามีการดัดมีการซ่อมพวกนี้นะครับเราไม่จำเป็นต้องไปโป๊โป๊สีนะครับไม่จำเป็นต้องโป๊สีเพื่อให้มันสวยงามนะครับเพราะว่าแชสซีเนี่ยมันอยู่ด้านล่างนะครับมันเจอกับสิ่งสกปรกเยอะนะครับสีโป๊เนี่ยจะไม่ค่อยอยู่นะครับไม่นานมันก็จะหลุดออกมาเป็นแผ่นนะครับ ยิ่งแถวแถวบริเวณข้างเครื่องยนต์แบบนี้นะครับมันก็จะมีคราบน้ำมันมีไอน้ำมันต่างๆเนี่ยออกมาอยู่เรื่อยนะครับทำให้สีโป๊เนี่ยมันจะหลุดง่ายไม่แข็งแรงนะครับเพราะฉะนั้นพ่นกันสนิมเนี่ยดีกว่านะครับ แล้วก็อายุยืนยาวกว่านะครับนี่เห็นไหมครับแชสซีที่มันแห้งๆนะครับ พอเผาไฟโดนความร้อนความชื้นก็จะแตกตัวออกเป็นวงกว้างแบบนี้นะครับ ตอนนี้อันนี้คือแห้งสนิทจริงๆแล้วนะครับความชื้นไม่มีแล้วนะครับทำให้อายุของแชสซีของเหล็กเนี่ยมันก็จะยืดยาวนะครับถ้าเราทำอย่างนี้นะครับ นี่นะครับเจ็ดสีก็เข้ารูปสวยงามนะครับ เพราะว่าเราไม่ต้องไปผ่าด้านหลังเลยนะครับ แล้วก็ไม่ต้องไปโป๊เก็บนะครับเราแค่เคาะดึงด้านนอก ก็สวยเลยนะครับ ส่วนสันต่างๆลองดูนะครับสันต่างๆก็ออกมาหมดเลยนะครับไม่ต้องผ่าเลยนะครับด้านในไม่มีรอยผ่าเลยนะครับ สันเหลี่ยมต่างๆก็ขึ้นมาหมดเลยนะครับการทำงานถ้าเราเข้าใจนะครับ เราอย่าใจร้อนนะครับ อันนี้ เริ่มประกอบปีกนกแล้วนะครับ นี่ปีกนกของเทียมมันก็ใส่ไม่เข้านะครับมันก็คือปัญหาของ ของของเทียมนะครับ ก็จะเจอบ่อยนะครับของเทียมที่มีปัญหาเนี่ยก็ถ้าพูดง่ายๆก็ทุกทุกอย่างทุกชิ้นนะครับที่เป็นของเทียมก็จะมีปัญหาทุกชิ้นนะครับไม่ว่าจะ เป็นเหล็กหรือเป็นพลาสติกนะครับอันนี้ปีกนกมันแคบไปนะครับ เดี๋ยววัดด้านนู้นให้ดูนะครับผมวัดด้านนี้ให้ดูเลยนะครับ ข้างนี้ก็ประมาณ ยี่สิบเก้าจุดหนึ่งจุดสอง ประมาณนั้นนะครับนี่ขาปีกนกมันกว้างประมาณนั้นนะครับ วัดให้ดูเลยเดี๋ยวจะหาว่าดัดเจ็ดซีหูปีกนกอะไรยังบิดอยู่หรือไม่นะครับใส่ปีกนกไม่เข้านะครับนี่ผมมาวัดข้างนี้ให้ดูเลยนะครับนี่ของเทียมนะครับของเทียมแค่ยี่สิบแปดกว่าเองนะครับ ยี่สิบแปดจุดหก นะครับประมาณนั้นนะครับ มันหายไปประมาณหกมิลนะครับคือมันมันแคบไปประมาณหกมิลนะครับ เพราะฉะนั้นก็จำเป็นต้องมายืดออกนะครับ ก็ยืดเล็กน้อยประมาณหกมิลไม่เยอะมันก็ไม่แข็งเยอะด้วยปีกนกบนนะครับ ยืดยืดแค่นิดเดียวนะครับเห็นไหมครับไม่ต้องไปดึงให้มันเกินเยอะนะครับ นี่ถ้าว่ามันเข้ารูปนะครับมันก็จะใส่ง่ายแบบนี้นะครับ นี่คือเข้ารูปนะครับเสียบเข้าไปได้เลยง่ายแล้วก็ใส่น็อตได้เลยนะครับ การตั้งปีกนกนะครับลองสังเกตดูนะครับผมจะหมุนน็อต น็อตลูกเบี้ยวนะครับเห็นไหมปีกนกมันจะเคลื่อนที่ได้นะครับเพราะฉะนั้นการตั้งปีกนกเนี่ยนะครับ เราไม่ต้องไปหมุนน็อตลูกเบี้ยวไปทางใดทางหนึ่งนะครับเพราะว่ามันเป็นหน้าที่ของช่างที่เขาตั้งศูนย์นะครับเราจะตั้งให้เป็นกลางนะครับอย่าไปหมุนทางซ้ายหรือทางขวาแบบนี้นะครับ เราจะตั้งไว้ให้มันเป็นกลางนะครับก็คือน็อตก็คือรูนะครับรูที่ mark บอกตำแหน่งเนี่ยนะครับ ให้อยู่ตรงกลางแบบนี้นะครับให้ตั้งฉากกับพื้นนะครับไม่ต้องไปหมุนมันนะครับ ช่างที่ตั้งศูนย์เขาก็จะทำของเขาเองนะครับ ก็เรียบร้อยไปอีกหนึ่งเส้นนะครับสำหรับ เจ็ด ซี ดีแม็ก ตัว สองพันเจ็ด สองพันแปด นะครับ หรือว่า เจ็ด ซี ตัวรุ่นแรกๆเลยนะครับ นี่ก็วางเครื่องกันแล้วนะครับอันนี้เป็นหัวเก๋งนะครับนี่หัวเก๋งลองดูนะครับ หัวเก๋งนี่ นี่แกนพวงมาลัยนะครับนี่แกนพวงมาลัยคดขนาดนี้นะครับก็ลองดูลองนึกสภาพของคนขับดูนะครับแกนแกนพวงมาลัยตัวนี้เป็นเหล็กตันนะครับ เรามาดูพวงมาลัยกันนะครับนี่พวงมาลัยลองสังเกตดูนะครับ โดนกระแทกเข้าไปอย่างแรงเลยนะครับ เพราะฉะนั้นขับขี่ก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็แค่นี้นะครับผมอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะได้รับชมคลิปดีๆ ความรู้ดีๆ จาก ช่างโอนะครับผมโอเคครับผมขอบคุณครับ